พอเราวิ่งกวดไปปุ๊บไปเจอพวกมันเป็นสิบ
ตับเด็กรออะไรอยู่ทำไมของก็ไม่มี อุ้ยแม่งล้อมเลยคือแบบมองไปทางไหนก็มีแต่พวกมันน่ะแล้วผมอยู่กันสามคนน่ะมีรุ่นพี่คนหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งแล้วตัวผมรุ่นพี่ได้ไม้กวาดมาอันหนึ่งเพื่อนมีสั้นอันหนึ่งส่วนผมเนี่ยมีแบบจุดชนวนอ่ะคือใหญ่เลยใหญ่พอที่ที่จะโดนไปก็พะโล้เหมือนกันน่ะแล้วจังหวะนั้นน่ะจุดไฟแช็กจุดไม่ติด
ไอเรา ไอ เลย
ไอ้เหี้ยไถเขาปล้นเขา
เออ
จี้เขาเราไปทำฝั่งนู้นต่อ อย่างผมในตอนนั้นมีแฟนอยู่คนนึงหิวข้าวอยากกิน เอ็ม เค ผมเดินไปล็อกคอแล้วมี จี้คอ เพื่อนเขาเอาไม้มาตีหลังเราหันไปเราซวกเลย อาทิตย์สองอาทิตย์มั้งสืบบุกบ้าน ก็โดนอังยีซองโจรก็เดินจุงกันมาเลยใส่ข้อมือมาเลย
เป็นแถวเลยกี่คนกี่คนนะพี่
เป็นแถวเลย เกือบยี่สิบยกวนเลยหน้าเมหน้าเมทั้งนั้นก็
ไปไปที่ไหนอะพี่
ส่งพิเศษกรุงเทพ
สวัสดีครับผมอ๊อดสายแข็งนะครับผมโหวันนี้ผมจะบอกเลยนะครับเรามาอยู่กับหนึ่งในตำนานเด็กหน้าเมเจอร์ปิ่นเกล้าฝั่งธนนะครับหน้าเมเจอร์ปิ่นเกล้าเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักในตำนานเมื่อก่อนนะครับผมเรามาพบกับเขาคนนี้กันเลยครับพี่แบงค์ หน้าเมครับผม ครับสวัสดีพี่แบงค์ครับผมวันนี้นะครับเราก็มานั่งอยู่กับตำนานอีกหนึ่งท่านของหน้าเมเจอร์ปิ่นเกล้านะครับผมอันดับแรกเลยพี่พื้นเพพี่เป็นคนที่ไหน
เป็นคนตลิ่งชัน
ตลิ่งชันตรงเนี้ยนะ
ใช่ตลิ่งชันเกิดโรงพยาบาลทหารเรือน่ะ
เฮ้ยเป็นเด็กฝั่งธนนี่พี่อย่างเงี้ย
ฝั่งธนฝั่งธนร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมฝั่งธนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เรื่องหน้าเมย์พี่เมื่อก่อนตอนนั้นอะที่ว่ารวมกลุ่มกันอะพี่เรียนหรือว่าพี่เป็นเด็กบ้านหรือว่าเป็นเด็กช่าง
ตอนเป็นเด็กบ้านแล้ว
ตอนนั้นเป็นเด็กบ้าน
ออกจากออกจากโรงเรียนไปแล้วโดนไล่ออก
โดนไล่ออก
โดนไล่ออก โดนไล่ไม่ไล่ออก
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนนั้นมไหนโดนไล่ออกอะ
เขาเชิญออก
ตอนนั้นมไหน
มสามครึ่ง
มสามครึ่ง
ใช่
มสามเทอมแรกเรียนมสามเทอมแรกโดนไล่ออก
ใช่ ใช่ โดนโดนเชิญออก
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
เชิญออก
เชิญออกเชิญออกเชิญออกเดี๋ยวพูดอะไรออกเดี๋ยวเชิญออก
<laughs> โดนจนออกเพราะอะไรพี่
วันแรกเลยโดนทันบนกันไปต่อยต่อยกันกับเพื่อนในโรงเรียน
แต่ว่าอ๋อเพื่อนในโรงเรียนต่อยกัน
อ่าต่อยกันก็โดนทันบนไว้อีกวันหนึ่งไปตีหัวเขา
ในโรงเรียนเหมือนกัน
เด็กโรงเรียนอื่นตอนนั้นผมผมเรียนอยู่เออเออชื่อโรงเรียนเขาจะเสียหายแล้วก็ไม่รู้
บอกได้รู้ชื่อโรงเรียนเหรอ
เรียนอยู่ฉิมพีลงรถหน้าโพลีโพลีเทคนิคอ่ะ
อืม
อ่าตรงกาญจนานะตรงวงแหวนลงรถฝั่งนู้นข้ามสะพานลอยมาฝั่งนี้เพื่อจะเข้าสวนผักไปเข้าเข้าโรงเรียนระหว่างที่เดินจะเข้าเข้าโรงเรียนไปเจอเด็กเทพศิริน
อืม ตอนนั้นเราเด็กขาสั้นไอ้เทพศิรินก็เด็กขาขาสั้นเหมือนกัน
ขาสั้นของเขาเขามีของเขามีถึงม หก
อืม
ของผมมีถึงมสาม
เจอเด็กเทพศิรินแล้วเป็นไงพี่
ไม้สนหวดเลย
ทำไมมันเป็นคู่อริกันหรือว่าไงหรือว่าเจอหน้าแล้วแม่งมัน
เจอหน้ามันแล้วมันมันเออมันมันมันแบบ
มัน
เราแม่งกำลังแบบ
เอาห้าวด้วยเด็กๆอ่ะอืม
เอาห้าวเลยตอนนั้นไปหวดเขา
เออ
แต่หัวปูดนี่ปูดลูกมะนาวเลยปูดไม่แตกปูดแต่ปุ๊บ เราก็เข้าโรงเรียน
เอาแล้วอาจารย์รู้ได้ไงอ่ะ
สักพักหนึ่งเขามากันเนี่ยผู้ปกครองผู้ปกครองมาด้วยแล้วก็เด็กเด็กนั่นก็อยู่ซอยสวนผักที่แบบ
ว่าเรา อ่า
รุ่นพงรุ่นพี่เราอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อมันลากพ่อแม่มันมาโรงเรียนเรา
เออมันมันมันเป็นเด็กเด็กพื้นที่เนี่ยแหละเป็นเด็กเด็กพื้นที่เหมือนกันเด็กเด็กสวนผัก
เออ เออ
แต่ตอนนั้นน่าอยู่มห้ามหกมั้งตัวเขาอะ
อืม
หวดเลย
โอ้ตอนนั้นไปหวดเด็กมห้ามหกซะแล้วเราเพิ่งมสามเนี่ยนะเจอแล้วมันไงกำลังห้าวโอ้โหแสดงว่าพี่ดื้อแต่ตั้งแต่เด็กแน่อย่างเงี้ย
เออหวดเลยหวดเลย ดื้อ
อืม
เริ่มเริ่มมาดื้อตอนมสองมสามเนี่ยมสอง
ต่อยวันแรกต่อยเพื่อนในโรงเรียนวันสองไปหวดเด็กเทพศิรินทร์หัวปูดอีก
อืมก็เลยเชิญออก
แล้วไงเขาเรียกผู้ปกครองมาเชิญออกเลยเหรอ
ใช่เชิญออกเลยออกวันนั้นเลยก็อย่างก็อย่างว่าแล้วเรา
แล้ว
เราแม่งแถวนั้นนะเราเด็กถิ่นนะแถวนั้นก็มีแต่พวกเราทั้งนั้นนะรุ่นพงรุ่นพี่เราเลยแบบไม่ได้กลัวใครไง
อืมพรรคพวก ไม่กลัวอยู่แล้วอืม
ไม่กลัว เรามีแบบเรามี back อะเรามี back ดีอะ
อืม
ออกมาพอออกมาก็อยู่ว่าบ้านเลยพักไปเที่ยว
เออ
หน้าเมไปเจอเพื่อน
หน้าเมเจอร์ปิ่นเกล้า
หน้าเมเจอร์ปิ่นเกล้า
อ่าเริ่มอันเนี้ยเริ่มจะเข้าประวัติตำนานหน้าเมแล้วนะนะ
ไม่มีใครไม่รู้จักนะตำนานเด็กหน้าเมเจอร์ปิ่นเกล้าเนี่ยสมัยก่อนมันเป็นหนึ่งในตำนานฝั่งธนเลยนะที่แบบว่าวัยรุ่นไปรวมกันเพื่อจะขึ้นไปดูคอนเสิร์ตเด็กชงเออเด็กชงเด็กช่างนะ
อืม อืมเออ เออเออ
สมัยก่อนนะมีมันมีคอนเสิร์ตฮอลล์บนเซ็นทรัล
อืมโดนเซ็นทรัลปิ่นเกล้าอ่ะ
ใช่ท
อืมี่
บอกว่าพวกเยอะเพื่อนเยอะสมัยก่อนก็เพราะว่ามาเที่ยวงานเด็กหน้าเมย์
สมัยก่อน อืม พวกเราทั้งนั้น
พวกเราทั้งนั้นเยอะเยอะพอเยอะเยอะปุ๊บ แม่งพลังใจเราอะเออแม่งพลัง
อ่า เริ่มฮึกเหิมเริ่มฮึกเหิม
เออสมัยก่อนมันนะพวกเยอะแม่งต้องโปอะแบบไอ้เด็กช่างมาว่ะเฮ้ยโรงเรียนนี้มาว่ะโรงเรียนนั้นมาว่ะเวลาเขาตีเราก็ไปแจมเขา
เราเป็นเด็กบ้านเราใส่ได้ทุกชุดอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใส่ได้หมดเออเรามีมีโอ้ยหลายรุ่นตอนนั้นน่ะ
<laughs> อืม
รุ่นหยงรุ่นใหญ่แล้วก็เยอะอยู่เวลาเขาตีกันเราก็ไปแจมเขา
เออ
เขาตีกันอีกฝั่งหนึ่งเราก็ระเบิดปลาข้ามฝั่งกันไปเลย
เออไม่รู้หรอกว่าโดนพวกไหนอ่ะเออ
ไม่รู้โดนพวกไหนขอไม่โดนพวกเราก็พอแล้วไงพวกเราอยู่ฝั่งนี้ไงนะ
เออ
โอ้ยเยอะสมัยนั้นฟันกันแทงกันบนฮอหนีได้ทุกรอบเพราะเราเราเราเยอะไงเขาเอาเอาเอาพวกเราไม่อยู่ไงเวลาจะขึ้นเนี่ยเขาต้องเอาพวกผมเนี่ยพวกเราอ่ะพวกผมเนี่ยเข้าไปก่อนนะก่อนที่เอาพวกเด็กช่างเนี่ยเข้าไปแล้วแยกเด็กช่างโรงเรียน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 อะไรเงี้ยแต่ของเด็กหน้าเมเนี่ยคือกั้นไว้เลย
อืม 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 อ๋อ อ๋อ
กลุ่มกลุ่มเราเนี่ยมีช่างเด็กช่างด้วยเด็กพาณิชย์ด้วยคือหลายโรงเรียนอ่ะมารวมกันจนเป็นกลุ่มก้อน
อืม มารวมกันเป็นจนเป็นเด็กหน้าเมย์
ใช่
อ๋อ
จนเป็นกลุ่มก้อนก้อนนึงขึ้นมาก็เลยต้องต้องแยกเพราะเรามันเยอะไงก็คิดดูว่าครึ่งครึ่งฮอใครที่ดูคอนเสิร์ตสมัยยุคนั้นนะจะรู้เลยว่าเยอะจริงๆใครที่ทันยุคนั้นเนี่ยจะรู้เลยว่ากลุ่มนี้แม่งเล่นได้ได้เล่นบางครั้งก็จะล่องนั่งรถเมล์เนี่ยล่องกันไป
อืม อย่างกับเด็กช่างนะลอง
เออล่องไปตามฟิวเจอร์บางแคสมัยก่อนข้างบนจะมีลานสเก็ต
อ่า โอ้ลานสเก็ตเหมือนเด็กช่างเหมือนในหนังนะลานสเก็ต
อ่า คล้ายๆกันอะไรนะตีคิงอะไรญาติเด็กบ้าน
อ่าสี่คิงอ่ะ
แต่แต่แต่ยุคนั้นแม่งแม่งแบบนี้จริงๆนะหลุดหลุดมาแม่งแม่งล่อเลยนะเรียนใส่ช็อปมาใส่หัวเข็มขัดมานี่ถ้าไม่ใช่สถาบันเดียวกับพวกเราอะเล่นเลย
อ่า
บางครั้งแบบไปล่อตีนไอ้นะไอ้ฟิวเจอร์บางแคขึ้นแม่งบน
อืม เราไปกันเยอะไหม
ก็ไปที่คันรถเลยคันรถเมล์คัน
เป็นคันรถ อืม
รถเมล์รถใหญ่อะไปสร้างแผลไว้ที่นู่นกันแล้วก็มีแบบเขามาเอาคืนบ้างใช่ไหมเขามาหาเราขึ้นไปข้างบนอ่าขึ้นไปบนหอชั้นฟู้ดแลนด์อ่ะ
อ่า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 
เออชั้นฟู้ดชั้นอาหารอ่ะเออแล้วเราต้องขึ้นกระไดเลื่อนอีกทีหนึ่งเพื่อจะเข้าหอถ้าจำไม่ผิดนะกลุ่มเด็กสังขยา
อืม เด็กสังขยา
อยู่สายสอง
มีแก๊งสังขยาเลยเหรอพี่
เออมีแก๊งสังขยาด้วยสายสองแบบไปแบบล้อหลอกเราอ่ะจนเราแบบตามกันลงมาก็ไล่กันไปแยกพาต้าพวกนี้แม่งหัวดีแม่งเอามีดใส่กระสอบยัดไว้ใต้สะพานเต็มเลย <laughs> เป็นกระสอบอ่ะ
ไอ้พวกแก๊งสังขยาเนี่ยอ่า
เออ มาเป็นกระสอบเลยปุ๊บเขาเทปุ๊บแล้วเขาไล่กลับแล้วเราตอนไล่ไปเราเห็นเราเห็นเราเห็นเขาน้อยเราไม่ได้พกของไปอ่ะ
อ่าอ่า
ไล่กลับมาวิ่งเนี่ยรออะไรอ่ะ
อ๋อมันเหมือนกับเหมือนกันในหนังเหมือนไอ้พวกกนก
กนกไม่มาคนเดียว
อะไรนะ
เออมันมัน
กนกไม่มาคนเดียวมันเอาตัวหนึ่งมาล่อเราวิ่งไปหาพวกมันนะอ่า
เออ ใช่ไอ้เหี้ยแม่งแม่งเอามาล่อตัวสองตัวมั้งแต่ผมจำไม่ผิดแม่งนานแล้ว
อืม พอเราวิ่งกวดไปปุ๊บไปเจอพวกมันเป็นสิบ
ตับเด็กรออะไรอยู่ทำไมของก็ไม่มี
<laughs>
เสร็จปุ๊บมันแตกวงแตกวงเราแตกนะแล้วพูดแบบไม่อายคนเราแม่งมีได้มีเสียอยู่แล้วเรื่องปกติถูกป่ะ
อ่า อ่าอ่า
มันไอ้เหี้ยแม่งไม่กูไอ้ซูเปอร์แมนนี่ที่แบบไอ้เหี้ยกูได้เขาตลอดเลยแม่งไม่ใช่
ใช่ใช่ อ่า
โดนล้อม โอ้ยแม่งล้อมเลยคือแบบมองไปทางไหนก็มีแต่พวกมันน่ะ
ไอเรา เอะ
แล้วผมอยู่กันสามคนน่ะมีรุ่นพี่คนหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งแล้วตัวผมรุ่นพี่ได้ไม้กวาดมาอันหนึ่งเพื่อนมีสั้นอันหนึ่งส่วนผมเนี่ยมี แบบจุดชนวน
อืมคล้ายๆกับไดโนเสาร์ใหญ่พอๆกันเลยอะ
ลูกหนึ่ง คือใหญ่เลยใหญ่พอที่ที่จะโดนไปก็พะโล้เหมือนกันน่ะโดนไปอ่ะแล้วจังหวะนั้นน่ะจุดไฟแช็กจุดไม่ติด
อืม
ไอ้เหี้ยรุ่นพี่ก็ คือคือไม้กวาดแบบยาวอ่ะเออแบบเขาแบบแบบไอ้เนี่ยแบบ
เออเออ
เพื่อนก็บอกเฮียเข้ามาก็เข้ามาเด็กก็เข้ามาให้อ่ะมันถือถือเหล็กอยู่อ่ะถือมีดอยู่เล่มสั้นก็ไอ้เฮียกูก็จุดอยู่หลังเพื่อนอ่ะคือเขาก็ต้องต้องไอ้นี่เราถูกป่ะเพื่อแบบไอ้แบงค์ติดยังไอ้แบงค์ติดยังไอ้เฮียไม่ติดพี่อ่ะผมไม่มันไม่ติดว่ะ
เออ อืมไป
ไอ้โชคดี
เหงื่อออกมือ
อ่ะไอ้โชคดีในส่วนหนึ่งที่มันไม่ติดเพราะติดติดไปเราปาไปอ่ะมันมีรุ่นน้องของรุ่นพี่เนี่ยเขาทักสวนเข้ามาคือรู้จักกับรุ่นพี่เรา
อืมทักมาว่าไง
คือฝั่งเออฝั่งตรงข้ามอ่ะว่าแบบคือเหมือนเขาเคารพกันอ่ะเขาคุยกันอ่ะแล้วเขาเปิดทางให้เราออกโชคดีที่เราจุดไม่ติดด้วยเพราะเราจุดติดแล้วเราปาไปอ่ะ
อืม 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 เรียบร้อย
ฮัลโหล
เหรอ
สมัยก่อนจะไปรวมกันอยู่ เค เอฟ ซี หน้าเมเจอร์
อืมเมื่อก่อนเหรอ
ต้นครับ อืม
อุ้ยเมื่อก่อนปล้นเลยอะพี่
ต้น
อายุเท่าไหร่พี่อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
สิบสามสิบสี่
สิบสามสิบสี่เหรอ
สามสิบสี่ได้ประมาณนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคยติดมากี่รอบ
สิบสี่รอบ
สิบสี่รอบเคยเข้าไปข้างในสิบสี่รอบจนบัดนี้ใช่ไหม
ใช่สิบสี่รอบจนล่าสุดก็ปีหกสาม
อืมสิบรวมทั้งหมดสิบสี่รอบ พี่เรื่องหน้าเมย์เป็นยังไงของเล่าให้ฟังหน่อยไปปล้นไปอะไรเขามันเป็นยังไงพี่รวมกลุ่มกันเหรอ
ก็เริ่มเริ่มจากอันนี้ก่อนรวมกลุ่มกันก่อน
อืม
ไปเที่ยวไปกินก็ตามภาษาวัยรุ่นตามภาษาเด็กกันเนาะที่แบบว่าไปนั่งเล่นกันรวมกลุ่มกัน
อืม เด็กถิ่นใช่ไหม
ใช่เด็กถิ่นก็แบบไม่มีเงิน
อืม อืม
ไปไถเขาก่อนแรกๆก็ไปไถเขาก่อน
อืมถ่ายเด็กถ่ายเด็ก
อืม พออยู่ไปสักพักสักพักหนึ่งก็เริ่มติดยา เงินที่ไถมันน้อยไปก็เลยแบบ
อืม
จี้เขาละเริ่มจี้เขาละเริ่มปล้นเขาละ
เริ่มเริ่มเข้าวงการปล้นแล้วฮะพี่
ใช่มันไม่พอมันไม่พอมันไม่พอที่เราเราต้องเสพไง
ตอนนั้น อืมตอนนั้นในกลุ่มมีกี่คนพี่ประมาณ
อืม คุยเป็นร้อยก็เนี่ยถ้าถ้าถ้าใครใครรู้จักหรือว่าใครเกิด
ในกลุ่ม
ยุคนั้นนะ
ปีไหนประมาณปีไหนพี่
สี่สี่สี่สามสี่สี่สี่ห้าประมาณนั้น
ปีสี่สี่อืม หน้าเมเนี่ยเป็นร้อยเลยพวกกลุ่มพี่
เป็นร้อยบางคนไม่ได้ทำ
อืม
ส่วนน้อยส่วนน้อยที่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 จะทำแบบนี้
ส่วนน้อยอืม แต่พอ ใช่ไหมพี่
ใช่เพราะ
มันใช้ไม่พอเนาะก็เลยต้องปล้น
ใช่ไม่พอ ช่วงเย็นเย็นค่ำๆ
อืม
จะนั่งรถเมล์ข้ามมาฝั่งสนามหลวงกัน
อืม
อืมเหมือนเดิมแหละก็ถ่ายตังเจอแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็ปล้นโทรศัพท์จี้เอาโทรศัพท์
อืม
อืม
ตอนนั้นพี่ไม่กลัวเหรอไม่ไปไถเขาไปไถคนนั้นคนนี้ไม่กลัวเขาสวนนะพี่หรือว่าพวกเราเยอะ
ไม่กลัวนะมันมันมันวัยรุ่นน่ะเข้าใจคำว่าวัยวัยรุ่นใครก็ได้ปะเออวัยรุ่นใครก็ได้อะ
อืม อืมห้าว
เออสมัยนั้นแล้วเราเราเรารู้จักกับเด็กถิ่นฝั่งนู้นด้วย
อืม อืมพวกเราเยอะด้วยฮะฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งพระนครฝั่งธนรู้จักหมดู
ใช่ ใช่ร้จัก
อืม เราเป็นเด็กหน้าเมเนี่ยอยู่หน้าเมอยู่แล้วตอนเย็นเราจะไปพระนครข้าม
ใช่ ใช่
นั่งรถไปพระนครหรือไม่ก็เดินไปทุกเย็นเลยเหรอพี่
ใช่ เพราะหน้าเมเนี่ยเราเราเรามันมันไม่ได้ว่าเป็นเด็กฝั่งธนหมดเลยไม่ใช่เรามีเพื่อนด้วย
อืม มีเพื่อนฝั่งพระนครด้วย
ฝั่งพระนครที่แบบอยู่ตามตอกตามอะไรเงี้ยฝ
อืม อืม
ั่งฝั่งนู้นตอกมันเยอะถูกไหม
เหมือนรถพวกตอกสาเกพวกอะไรพวกเนี้ยอืม
อ่าใช่ตอกหนาเกตอกมะยมตอกอะไรเนี่ยตรงนั้นนะแถวนั้นนะมันเยอะ
อืม
ก็แบบเขาก็ข้ามมาเที่ยวเล่นเออจนเราเออเรามามาเป็นหนึ่งเดียวกันนะพอตกเย็นเราก็ข้ามไปเพราะฝั่งนู้นเขามีของดีอยู่เออ
เขาก็ข้ามมาเป็น คุ้นกัน ข้ามไป
ผู้หญิงเงี้ย
เออ
ยาอย่างเงี้ย
เออ
เออเราข้ามกันไปไถเขาปล้นเขา
เออ
จี้เขาเราไปทำฝั่งนู้นต่อ ปล้นไปจี้เขาเหมือนกันฝั่งนู้นแบบเด็กนักเรียนวัยรุ่นวัยรุ่น
เออ เออ
ผู้ใหญ่ก็ไม่เว้นเอาหมดอะไรที่แม่งเห็นเห็นแล้วเป็นเงินน่ะเราเอาหมด
อืม ไหนแม่งล่อแหลมใส่ทองมาถือโทรศัพท์ยี่ห้อเออเมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์อย่างนี้ไหม
มีแต่มันมันมันเป็นขาวดำอย่างผมเนี่ยตอนนั้นมีแฟนคนหิวข้าวอยากกิน
มีอ่ะ อืม
เอ็ม เค
อืม
ผมเดินไปล็อกคอแล้วมีจอจี้คอ ขอได้ไหมโทรศัพท์อ่ะสามสามหนึ่งศูนย์
โอ้โห รุ่นนั้นรุ่นทนเลยสามพันโนเกีย
เก้าพันกว่าโนเกียรุ่นใหม่ที่ถ่ายรูปสวย
โอ้ยฮิตนะฮิตนะเออมีจีคอ
เฮด มีจี้คอบอกขอตั้งกินข้าวหน่อย
ไม่เอาโทรศัพท์ใช่ไหม
เอาโทรศัพท์ด้วย
เอาโทรศัพท์ด้วยอืม
เออบอกขอตั้งกินข้าวด้วยมีตังค์มั้ยแล้วโทรศัพท์เนี่ยกูขอด้วยนะ บอกพี่ ผมขอได้ไหมคือยายผมซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด
อืมน่าสงสาร
ไอ้เหี้ยไอ้ พันกว่าบาทตอนนั้นก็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 ถือว่า
อืม
ก็ก็เยอะอยู่นะ
อืมแล้วโทรศัพท์สงสารมันไหม
สงสาร ไอ้เหี้ยสงสารสงสาร
มันพูดถึงเรื่องยายมาซื้อให้อืม
อ่ายายซื้อยายซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดอ่ะกูเอาแต่เงินแล้วกัน
อืม
แต่ปุ๊บเรียกแท็กซี่เลยเรากลัวกลัวไปหาตำรวจตำรวจเลยเรียกแท็กซี่ปุ๊บถามบ้านอยู่ไหนแล้วปุ๊บจับจากแท็กซี่เลยแล้วบอกแท็กซี่ไปส่งแล้วก็
อืม อ่า โอ้ยแสบนะพี่แสบเลยนะ
พาพาแฟนเราไปกิน เอ็ม เค
โอ้เข้า เอ็ม เค เข้าแมคโดนัลด์สบายพันหนึ่ง
อืมนั่นแหละก็อย่างที่บอกแล้วเราแม่งแบบ เราก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย
ใช้ชีวิตด้วยความความเสี่ยงมาตลอดนะพี่อย่างนั้นตอนเด็กอะใช่ไหมแล้วที่บ้านรู้ไหมเนี่ย
ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ย อืม รู้ว่าไปหาเพื่อน
แต่ว่าไม่รู้ว่าเราไปอย่างนี้
ใช่
พอข้ามไปสนามหลวงเนี่ยพี่เคยมีเรื่องมีอะไรบ้างมาที่ว่ายกพวกไป
ก็มีมี
ข้ามไปปล้นไปอะไรสนามหลวง
มี มีเยอะมีเยอะเลย
เหรอ
ก็เอาแบบเหตุการณ์แบบหลักๆเลยก็แทงเขา
อืม ไปแทงเขา
แทงเขา
มันเป็นยังไงพี่
ไปเช็คเขาไงเช็คเขาก่อน
อืม
ว่า เขาเรียนโรงเรียนอะไร
อืม
เขาเดินเห็นเขาเดินเป็นกลุ่มไง เออ
เด็กช่างมาอะ
ประมาณประมาณสิบคน
อืม
ประมาณแปดเก้าคนสิบคน
เราเรารู้แล้วว่าพวกนี้แม่งกลุ่มนี้ต้องเป็นเด็กช่างแน่นอน
ใช่ส่งมาได้เห็นหัวขัดแบบๆอยู่
อืม
เราอยากได้เราอยากรู้ว่าว่าโรงเรียนอะไร
อ่า อ่าเข้าไปดูซะหน่อยเข้าไปเช็คซะหน่อยอ่า
ใช่มันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่โรงเรียนพวกเราอะ เออเพราะพวกเราก็เด็กช่างเยอะแต่แต่
อืม พวกเราก็เด็กช่างเหมือนกัน
ใช่เด็กพวกเราเด็กช่างเยอะด้วยของเราอ่ะที่อยู่หน้าเมนะ
อืม อืม
เราก็ไปดูมันไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่พวกเรามันไม่ใช่โรงเรียนพวกเรา
แล้ว
ขอ
ขออะไรอ่ะ
ขอหัว
อ่าขอหัวหน่อยนิดนึง
ไม่ให้
อืม
ไม่ยอม
ตอนที่พี่เข้าไปเข้าไปกี่คนนะ
สี่ห้าคน
แล้วพวกมันอ่ะ
น่าจะเกือบสิบ
เฮ้ย แล้วพี่ แล้วกล้าเข้าไปได้ไง
ก็อย่างว่าเราเราข้ามไปเราเราเราข้ามไปเพื่อแบบ
ฝั่งนู้นมันไม่ใช่ฝั่งเรานะพี่ไม่ได้ฝั่งธนนะฝั่งฝั่งพระนครนะ
เรามีพวกอยู่ เราไปกันเยอะเหมือนกันแต่คือเขาก็นั่งอยู่ตามขอบตามตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเขาไม่ได้ลุกขึ้นมา
ไม่ไอ้ตรงตั้งตรงฝั่งนู้นก็พวกพวกพี่ทั้งนั้นใช่ไหม
พวกมีเพราะว่าที่ข้ามไปเนี่ยข้ามไปแล้วอยู่ได้เนี่ยก็คือรู้จักกับพวกในตอกแต่เราไม่ได้บอกนะว่าตอกไหนเออว่าตามตอกแถวนั้นตามตอกตามอะไรมันเยอะก็เยอะนะคืนนึงก็เราก็อยู่กันเป็นยี่สิบสามสิบคนนะ
อืม อืม เยอะเยอะไหมพี่ อืม อืม
ก็คือแบบอยู่น้ำหลวงใหญ่อ่ะอ่าเราก็แบบอยู่กันรอบเลยอ่ะ
อืม รอบนั้นคือพวกเราทั้งนั้นเนี่ย
รอบนั้นพวกเราหมด
อืมถ้าเกิดมีเรื่องต่อยกันน่ะ
พวกต้องคือมาพวกเราก็ต้องคือ
พวกเราที่อยู่รอบๆบริเวณรอบๆนะ
ใช่ต้องต้องต้องลุกมาต้องดูแล้วใครใครอย่างน้อยต้องดูแล้วว่าใครใครมีเรื่องกันถ้าเขาเห็นว่า
อืม
พวกเรา
อืม
ต้องคือเข้ามาใส่ท้ายสุดท้ายก็ไม่ยอมเขาไม่ยอมให้
อ่า
ก็เปิดเลย
เปิดหน้าเลย
เปิดเลยทิ่มเลยต่อยหมัดตรงกันเลย
พวกมันก็เป็นสิบก็มา
อ่าบวกเขาบวกเลยเพราะเราเราเราน้อยเนี่ย
เออ
เออแต่เขาไม่เขาเขาไม่รู้เนี่ยเรามีพวกอยู่
อืม แม่งก็วิ่งใส่มาเป็นสิบเลยพี่
อ่าใส่วิ่งก็คือใส่กันเลยอะใส่นัวอยู่นะปึ๊บปึ๊บพวกเราก็ก็คือแบบเออมาช่วยแหละแล้วเราก็นัวนัวกันอยู่
<laughs> อืม อืม อืม
เสร็จแล้วก็ต่อยกับอีกคนหนึ่งอยู่แล้วเราแบบดึงมีดขึ้นมา
อืม อืม
มีดตะเกียบนะที่มัน
อ่า
ใช้ควงอะมีดมีดตะเกียบที่มันควงได้
อ่า อืม
เราก็จะแทงเสร็จปุ๊บเขาโดดเออ
ไอคนที่เราจะแทงโดด
เออแบบแบบเหมือนแบบตกเออตกใจอ่ะ
โดดหลบอ่ะ อืม
เออแบบ ก็เด้งทั้งหลังอ่ะเราก็ยังไม่ได้แทงออกไปแต่เขาเด้งเด้งไปก่อนเสร็จปุ๊บเพื่อนเขา
อืม อืม
เอาไม้มาตีหลัง
แม่งมาจากไหนไม่รู้แม่งล่อหลัง
หวดเลยเออหวดแบบหวดเลยปุ๊บเราหันไปเราซวกเลย
หันไปกระซวกไอ้ที่ถือไม้ตีหลังเราเหรอ
หันไปซวกเลยแทงเข้าเลยมิดด้ามเลย
มิด มิดลำ
ดึงไม่ออกด้วยติดเงี่ยงดึงแล้วมันติดเงี่ยง
จะดึงขอมีดคืนซะหน่อย
ใช่จะขอมีดคืนดึงแล้วมันไม่เชิงว่าจะขอมีดคืนเราเราซ้ำหรือเราเราไม่รู้แต่คือเราดึงแล้วเราดึงไม่ออก
เออ อืม
อ่ะเราแทงไปทีเดียวคือติดไปเลยแต่เขาวิ่ง
วิ่งไปกับมีดเราแหละ
วิ่งเอามีดเราไปด้วยกุมท้องไปอย่างนี้ในโดนช่วง
แล้วพักพวกมันนะพี่
วิ่งเหมือนกัน
วิ่งเหมือนกัน
พอเห็นเราเห็นเพื่อนโดนแทงแล้ววิ่งแล้วพวกเรามันมาแล้วอะ
อืม อ๋อพวกเราฮือมาแล้ว
มาแล้วด้วยใช่คือมาแล้วด้วยครับคือแต่คน คือทุกของก็มีของเราก็มีอ่ะก็มันคือมาแล้วมงมีดมงไม้ก็มามากัน
อืมเหตุการณ์นั้นก็คือว่ามิดด้ามเลย
เต็มเลย มิดด้ามมิดเลย
มันมีตำรวจมีอะไรมาไอ้นี่เราไม่รู้ว่าแยกย้ายตอนนั้นมีกล้องไหม
ไม่มีโจสมัยสมัยนั้นไม่มีเลยกล้องทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่มีกล้องใช่ไหมอืม <laughs> เออ
มันแบบคืออยากทำอะไรแม่งเหมือนฟรีเดย์
เออจะปล้นอะไรก็ปล้นได้
เออจะทำอะไรก็ได้
โอ้
ผมก็แบบเด็ก
ตอนนั้นถือว่าเถื่อนนะพี่เนาะ
แล้วคือฝั่งนู้นเด็กเรียนแม่งเยอะด้วย
อืม
มาเดินกลุ่มสี่ห้าเดินไม่ได้น้ำหลวงอะ
อืม
พูดเรื่องจริงเลยเนี่ยใครที่อย่างที่บอกว่าใครทันยุคนั้นหรือว่าเคยผ่านในแต่ละที่ที่ผมเล่าไปเนี่ยจะรู้เลยว่าตรงนี้เดินไม่ได้ตรงนั้นเดินไม่ได้
อืม โอ้
ช่วงนั้นกระแสการปล้นการอะไรเนี่ยมันเยอะ
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าเรากลุ่มเดียวนะมันมีกลุ่มอื่น
อืม อืม
ปล้นจี้ปล้นจี้พื้นที่อันตรายประมาณนั้นนะ
อืม พี่บอกว่าเคยเกมเข้าไปสิบสี่รอบใช่ไหมเคยติดเรือนจำสิบสี่รอบรอบแรกพี่เกมได้ไงอ่ะเกมเพราะอะไรอ่ะ
อืม รอบ รอบแรกอะร่วมปล้น ร่วมกันปล้นนะไม่ใช่ปล้นนะ
ร่วมกันปล้น
ใช่ร่วมปล้นสามคนขึ้นไปเป็นร่วมปล้น
อืม
ถ้าเป็นหนึ่งสองคนเนี่ยเป็น ชิงคดีนี้ คู่กรณีเป็นพระเอกลิเกไอ้ที่เราไปปล้นเขาอะ
คนที่เราไปปล้นอ่ะเขาคือพระเอกที่เกดังว่าพี่
ใช่ เราไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมแต่
ว่าก็อย่างที่บอกหน้าไหนมาปุ๊บแปลกหน้าเห็นถือ
<laughs>
ถือนู่นถือนี่มีนั่นมีนี่เราก็อยากได้ไงเพราะเราเราจะรู้ว่าเราติดเสพอยู่เราต้อง
เออเออเออ อืมอืม เออติดเสพหมดอะไรทำได้ทุกอย่างอืม
ใช่ทำได้หมดเพราะเราเคยทำครั้งแรกไปแล้วนี่เราแฟนหิวข้าวเมียหิวข้าวอ่ะ
อืม อืม อืม
เออแล้วก็ทำไปแล้วเราเราแบบเราไม่ได้รู้สึกอะไรที่มันผิดนะมันไม่ดีนะเราไม่รู้สึกตรงนั้นเรารู้สึกว่าเราทำแบบนี้แล้วเราได้ตังค์ไว เราได้ตังค์เรามาใช้
อืม ตอนนั้นเด็กด้วยไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่คิดเลยเลย
มันเดินมายังไงอ่ะพี่มันมามันอยู่ฝั่งไหนฝั่งพระนครหรือฝั่งธน
ฝั่งพระนคร
อยู่ฝั่งพระนครตอนนั้นเราไปคั่วฝั่งพระนครอยู่
อ่า ใช่คดีนี้เลยคดีเป็นเป็นคดีที่โดน ไม่รวมไม่รวมกับอย่างอื่นนะไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นนะมาโดนคดีนี้เป็นพระเอกลิเก
อืม อืม
เราเปิดห้องเช่ากัน อยู่เป็นฮาเร็มไหมนะตอนนั้นเสาชิงช้าอยู่อยู่เสาชิงช้าเออฮาเร็มเลยหลังไอ้เนี่ยไอ้นะกทม
หาเล่มเลย อ่า
ตรงเสาชิงช้ามันจะมีบ้านเช่าอยู่เช่าบ้านเลยผู้หญิงที่แบบเออเขาขายแบบนี้ก็อยู่ก็อยู่นี่ด้วยพวกเราก็อยู่นี่ด้วย
อ่า อ่า อยู่ อยู่ในตึกเดียวกันเหรอ
อยู่อยู่ในบ้านเลยในบ้านดีกว่า
อยู่ในบ้านเดียวกันเหรอ
เออเป็นเป็นบ้านแบบประมาณสี่ห้าห้อง
โอ้โห
คือเออคือมันเป็นห้าเล่มอ่ะคือเราสูบยงสูบยานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออ
มันเลยดิเงี้ย เออ
อยู่แบบนั้นเสร็จปุ๊บวันนั้นจะเดินจะเดินเดินกลับไปสองช้ากันจะกลับเข้าบ้านกัน
เออ เออ
ไปเจอ เห็นแล้ว
เห็นอะไรพี่
เห็นเหยื่อ
อ๋อเดินไปเสาชิงช้าเห็นเหยื่อเออ
เออเห็นเหยื่อ ไปกันสี่คน
แต่ว่าเราล็อกล็อกเป้าไว้ได้พี่
ล็อกเป้าแล้วเห็นแล้วแต่งตัวดีดูมีกระตัง
อ่า ไอ้นี่มันมีเงินแน่นอนด้วยแล้ว
อืมตอนปล้นเราไม่ได้กินอะไรหรอก
อืม
เราแค่กะว่าได้เงินนี่หน่อยขอให้ได้โทรศัพท์เพราะว่าโทรศัพท์อย่างที่ว่าสมัยนั้นโทรศัพท์มันแพง
อืม
ถูกไหมแล้วแต่งตัวอย่างเงี้ยใช้อะไรอ่ะ
อย่างน้อยสามสามหนึ่งศูนย์ก็มีอ่ะ
อืม ได้โทรศัพท์มาเครื่อง
เราเราเข้าไปเป็นไงแม่งพี่พี่ก่อนที่จะเข้าไปเราเดินเข้าไปเลยเหรอ่ะบอก
เดินไปหาเลยเพื่อนสองคนล็อก
ล็อกตัวมัน
เออ
อ่ะ
เขายืน
แต่ว่าไง
เสร็จปุ๊บอีกคนเขาไปล้วงปุ๊บอีมันล้วงบอกมันไม่เจอ
ลวงเอาทุกอย่างเลยเหรอ่ะพี่
เออเสร็จปุ๊บโอ้ยยิงไม่เจอเลยกูล้วงเองแม่งไอ้สัตว์เจอปุ๊บออกมาได้ตังค์ดับเครื่องแล้วก็เขานั่งซี่ตาม
อืม นั่งแท็กซี่ตามเราเหรอ่ะเฮ้ยมันมาคนเดียวมันนั่งแท็กซี่ตามเรา
ใช่ตอนแรกวิ่งอยู่ฝั่ง
ตอนไหน
กองสลาก
อ่า
ก็คือเพื่อจะไปสองช้าถูกป่ะสองช้าต้องไปโรงเรียนใหญ่
เราใช่ไหมเราหรือเขา
ไอ้ไม่โรงเรียนใหญ่ เราเลยเราต้องไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อจะ
เราใช่ไหม อืม
ไปทางขวา
อืม
ปุ๊บเขานั่งซี่ ข้ามฝั่งอีกฝั่งเลยอ่ะอีกฝั่งตามไม่ได้แล้วอะ
อืม อืม
ปุ๊บเราเข้าซอยเพราะเรารู้นี่เราเราเรารู้ว่าซอยไหนทะลุได้ทะลุไม่ได้อะเราก็ทะลุเข้าซอยปุ๊บเขาตามเราไม่ทันไม่ทันแล้ว
อืม เราไปรถอะไรพี่
เดิน
วิ่ง
ฮอนด้าเดิน
ฮอนด้าเดิน
เออเดิน ผมบอกเดี๋ยวผมผมผมจะเดินกลับไปที่บ้านกัน
เออ ปล้นเสร็จแล้ววิ่งเหรอ
วิ่ง
วิ่ง
นั่งหันไปมองนั่งซี่ปุ๊บเขาตาม
อืม มันตามเรา
แล้วเออเราข้ามอีกฝั่งเลย
อืม
แต่เขาจะกลับรถเขาต้องไปกลับนู่นเลยเสร็จปุ๊บพอเราข้ามอีกฝั่งได้ปุ๊บเราเข้าซอยเลย
อืม อืม
ซอยมันทะลุได้เนี่ย
อืม
ใช่ไหมมันจะมีซอยหลายซอยที่ว่ามันทะลุสองช้าได้เออ
อ่า ทางหนีเราเยอะอืม
เออเสร็จปุ๊บเรารู้ทางพออยู่ได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์มั้งสืบบุกบ้าน
อ๋อสืบมาเลย
มาเลย
อ่า
แล้วโดนวันนั้นน่ะสิบเจ็ดคนน่ะคิดดูว่าโดนกันรุ่งสางอ่ะ
อ่า
คนออกมาขายของขายของนู่นนี่โอ้ยมองกันเต็มเลย
อืมแล้วมันรู้ได้ไงว่าพี่อยู่ตรงนั้น
เขาก็สืบไงเขาสืบมาสักพักแล้วแล้วคือที่เขารู้ในส่วนหนึ่งอ่ะ มีคนทำรูปตก
มีคนทำรูปตก
ใช่รูปรูปพวกเราเนี่ยแหละ
อ่า
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรูปผมด้วย
อืม
เออคือตกอยู่อยู่อยู่วันคืนที่ปล้นน่ะ มันโดนกันเยอะสิบกว่าคนส่วนหนึ่งก็ก็โดนอั่งยี่ซ่องโจร
อืม
ส่วนคนที่ปล้นกันวันนั้นน่ะโดนสามคนคนหนึ่งไปบ้านเด็กไอ้รูปตกเนี่ยมันแค่ระบุเหมือนระบุว่าว่าใครเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเคยเข้าไปแบบทำประวัติที่สอนออะไรเงี้ยว่าแบบโดนจับแบบซ่องโจรโดนจับแบบอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่โดนส่งนะพวกโดนซ่องโจรก่อนก็เลยก็เลยถูกทำประวัติใช่
อืม โดนซ่องโจรก่อน อืม ก่อนที่จะโดนร่วมปล้นเนี่ยก็คือว่าเคยโดน
อืม โดนจับซ่องข้อหาซ่องโจรไปก่อน
ซ่องโจรมาก่อน
อืม
อืม
แล้วขอให้ผู้ปกครองเอาไปรับ
โรงพักไหนฮะ
ชนะสงคราม
ชนะสงครามใช่ไหม
อืม คือช่วงเวลาที่ตอนนั้นน่ะมันเป็นเดือนกันยาเดือนเกิดผมเข้าสิบแปดอายุเข้าสิบแปดปุ๊บเหมือนว่าไอ้ที่เราปล้นน่ะก่อนหน้าเนี้ยเขาไปแจ้งความไว้แล้วนู่นนี่นั่นและไอ้รุ่นน้องคนเนี้ยเหมือนว่าไปทำคดีอะไรสักอย่างอ๋อมันโดนชิงก่อนมันโดนชิงของมันต่างหากนะ
อืม อืม
ต่างหากของมันแล้วเหมือนว่ามันมันไหลมันถามเหมือนว่าตำรวจจะถาม
อืม
ว่ารู้จักคนนี้ไหมเพราะเราทำรูปรูปตกไว้ในที่เกิดเหตุ
อืม
เออมันก็เลยจี้ไปที่บ้านเหมือนเขาสืบเขาเลยมาสักพักเนี่ย แล้วก็เดินจูงกันออกมาเลยใส่ข้อมือมาเลย
เป็นแถวเลยกี่คนกี่คนนะพี่
เป็นแถวเลย เกือบยี่สิบ
ยกกวนยกแก๊ง
ยกกวนยกกวนเลยหน้าเม ยกกวนเลยบอก
อืม
หน้าเมทั้งนั้นก็
ไปไปที่ไหนอะพี่
ส่งพิเศษกรุงเทพ แดนวัยรุ่นแม่งอันตรายถ้าใครติดในยุคนั้นนะปีสี่แปดนะ
อืม
แดนสองพิเศษกรุงเทพเนี่ยอันตราย
อืม ติดตาม
ก็ทะเลาะกับหัวหน้ากองงาน
ทะเลาะกับหัวหน้ากองงาน
ทะ <laughs> เลาะหัวหน้ากองงานก็ผมไม่ทำงานนะ
เอาขี้เกียจออก
เออผมผมผมเติ้งมวยกันแค่นั้นแหละกับของผม
ท้ามันท้ามันมวยมันมวยด้วยเหรอพี่
มวยเลยมวยเลยแล้วดวลตอนนั้นนะเพราะว่าแดนสองมันก็รู้อยู่วัยรุ่นมันมันไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วตอนนั้นเราเลือกเลือกวัยรุ่นนะ
โอ้ อืม อ่า อืม
มวยกันตรงนั้นข้าวของกระจงกระจายลูกโป่งปัดกระจายหมดเอาบ้านผมเนี่ย
อืม อืม
นั่งกินข้าวอยู่จนเด็กอีกบ้านเนี่ยเข้ามาแทง